ครั้งนี้ครับผมจะเป็น เอ ไอ ครับผมก็เอ่อแบบใหม่แบบสับเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่อง
ใช่
production ด้วย ทั้งเรื่องเพลงที่เราเลือกมาด้วย แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ๆ ที่เราอยากให้ทุกคนลองมาดูกัน เพราะว่าก็เป็นการ challenge ของพวกเราเหมือนกันครับที่อ่ยากทำโชว์อะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูครับผม
ใช
อ่ารับรองจุใจแน่นอน
จุใจแน่นอนครับ
ครับผมใหม่แล้วก็สับสุดแน่นอน
แค่เริ่มไม่ใช่แค่โชว์ ลุคก็มาด้วยลุคใหม่แล้ววันนี้
อ่าใช่แล้วครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะลุคนี้ยังไง
เลือกสีผมเองเลยไหมคะแต่ละคน
ใช่ก็เราสองคนไปย้อมสีผมมาใหม่
อ่า
นี่ใช่ โดยก้องไฮป์ซาลอนนะครับ
อ่า
ให้เครดิตนิดนึง
ตรงเลยเหรอ ตรงเลย
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ให้เครดิตนิดนึงเพราะว่าเขาย้อมให้ฟรีไง
อ่า
เออ ก็เลยบอกว่าเออขอบคุณพี่ก้องด้วยครับ ที่รังสรรค์แบบ
ค่ะ
เอ่อผมดีๆให้พวกเรา
แบบแบบ
อ่าพี่เจมส์ก็นานๆทีเหมือนกันเนาะใช่ไหม
สองคน ใช่
ได้เห็นสีผมอ่อน
ผมไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเห็นสีลุค
เออ
ไม่เคยย้อมผมเลยก็เป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นไงนะครับผมแต่ว่าก็เรียกว่าอะไรเป็นลุคใหม่ๆดีครับผม
หล่อหล่อ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าตามใจแฟนๆหรือเปล่า
เออว่าแฟนๆเขาเรียกร้องกันเยอะอ่ะ
สีใหม่ด้วย
ใช่ใช่ก็ตามใจแฟนๆหน่อย
อ่า
เปลี่ยนลุค
ๆค่ะเราเสื้อมันแหวกจังเลยอะ
อะไรครับ
เสื้อแหวก
อ๋อ นิดหน่อยครับ
อ่า
เป็นกิมมิค
แต่ว่าบนเวทีเยอะกว่านี้แน่นอน
เดี๋ยวบนเวทีแหวกกว่านี้อีก
จริง
เฮ้ย
โอ้ย
จริงๆถ้าไม่ติดหนาวนี่ถอดไปแล้วครับ
อ๋อเหรอ
จริงๆถอดได้ข้างในถอดได้
ใช่ อย่าเลยครับ
อ่ะ
ค่ะแล้ว
จริงๆจริงๆปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่แบบจัดเต็มเหมือนกันเนาะ
เต็มมากเต็มมากครับ ก็ซ้อมหนักมากครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ด้วยแต่ว่าด้วยด้วยความที่พวกเราก็ทำงานกันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ตารางงานก็แน่นพอสมควร แต่ว่าก็พยายามเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเต็มที่แน่นอน
ค่ะ แฟนคลับมาเยอะมากแบบหลากหลายประเทศมากเลยเรารู้สึกไงบ้างคะแบบ
ใช่ ใช่ก็เมื่อกี้ก็เห็นแฟนคลับหลายประเทศมากครับที่ที่มาดูครับ แล้วก็มีแบบคนที่เคยมาตั้งแต่ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามเลยครับ
อืม
แล้วก็หน้าใหม่ก็มีด้วย
อืมจริงๆมันมีความความภาคภูมิใจยังไงบ้างเพราะว่าสามสี่ปีที่ผ่านมาก็คือโอ้
ค่ะ
feedback ดีมากๆเลยอะทั้งสอง
ใช่ก็ที่จริงเหมือนพวกเราจะอ่าที่เห็นอยู่ไม่พวกเราไม่ได้ชินกับการที่แบบว่าเอ้ยเล่นคอนเสิร์ตบ่อยนะคือรู้สึกว่าแปลกใจทุกครั้งที่เออเรายังมีโอกาสได้อุ๊ย
อืม ใครเกิดอะไรขึ้น
เออไม่มีอะไร
โอเคไม่เป็นไร
เอ้ยมีโอกาสได้แบบเล่น Impact ในรอบที่สามแล้วรู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนฝันเลยครับ
อืม
รู้สึกว่าเออมันจะเล่นได้ยังไงทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็เพราะว่าแฟนๆทุกคนเลยที่แบบเออสนับสนุนเราตลอด
อืม
สามสี่ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณเขา
อย่างอย่างศิลปินคนอื่นเขาบอกว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมันมีความกดดันอะไรอย่างนี้เนาะเอออย่างเรามีความแบบยังไงเป็นยังไงบ้างอะ
กดดันกดดันอยู่แล้วครับ ก็อยากมอบความสุขให้แฟนๆเนาะเจมีไนน์ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ก็ก็รู้สึกกดดันทุกๆครั้งแหละเพราะว่าเราก็มีความคาดหวังในตัวเองด้วยแล้วก็เราก็อยากนำเสนออะไรที่มันดีๆแล้วก็ใหม่ๆทุกคนที่อาจจะไม่ได้เคยมาคอนเสิร์ตเราในในครั้งที่แล้วมาครับผมแล้วก็ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาเจอเราแล้วก็เราก็อยากอ่าทำให้
พี่เจมส์
first impression ของเขาชอบเราแล้วก็เอ่อภูมิใจในตัวเราครับผม
สองทุ่มครึ่ง
ค่ะแล้วเราโชว์โชว์ล่ะคะมัมหมีจะมีคือจะมีกี่
ไม่บอก
มันเอ้ยบอกนิดนึง
หน่อยนึงเห็นว่า
ไม่บอก
มันมันโตขึ้นยังไงเออ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ
นี่ไง
อะไรครับ
ด้วย
ใช่
ทำอะไรที่ไม่เคยทำแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเห็นว่าเจมีไนน์กับโฟร์ทเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นในอีกครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่า
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่ ถ้าคุณถ้าคุณดูไลฟ์อยู่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ก็กด live streaming เลย
อ่
อ่
เออกด
กด
า
รอ
า
จองตั๋วใน
ไว้เลย
live streaming เลย แล้วก็เข้าไปดูเลยครับ
ค่ะวันนี้เอากี่ไวรัลดีคะคนวันอาทิตย์เขาจะได้แบบเฮ้ยอยากดูต่ออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เรารอลุ้นดีกว่าไม่อยากรู้ไม่รู้ว่าเป็นไวรัลอันไหนบ้าง
อ่า
แต่ว่าอยากให้ดู
รวมไปถึงแขกรับเชิญด้วย
ใช่แขกรับเชิญก็สุดปังปรันตี
เยอะแยะมากมายครับผม
เยอะเยอะมากเยอะมาก
เยอะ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 จริงๆเยอะแบบเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาแล้ว
ใช่ใช่
เยอะมากครับผมถ้าถ้ารวมกันสองวันเลยนะเยอะแบบโว้แต่ว่า
เป็นเป็นหมื่นคนอะแขกรับเชิญ
เออเป็นเป็นหมื่นก็คือแขกรับเชิญก็คือทุกคนที่มาดูนั่นแหละ
เลยเหรอ
เป็นหมื่นคนเหรอ
เป็นหมื่นเลยครับ
มาแบบ เอ ไอ หรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้แฟนๆเขาเดากันนี่มีถูกบ้าง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เขาเดาว่าอะไรเขาเดาว่าอะไรบ้างครับ
ไหมมีเข้าเป้าบ้างไหม
spoil spoil
เดาว่าอะไรบ้าง
คาดเดาว่าอะไรบ้าง
เขาก็บอกมีแบบโฟร์อีฟอะไรอย่างเงี้ย
โฟอีฟ
โฟโฟอีฟ
โหเดาผิดเดาผิดแล้วโฟอีฟไม่ใช่
โอ้ย
ผิดแล้วผิดแล้วด้วยมีมีอะไรอีกไหมครับมีอะไรอีกไหม
ผิดผิด มีอะไรอีกไหมครับ
พ็อกซี่
อ๋อพี่ผิดแล้วผิดแล้ว
no
ไม่ใช่เลย
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
เอามีเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ไง
เพื่อนเพื่อนแก๊งแฟนผมโอ้ยผิดแล้ว
เพื่อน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 ไหน โอ้
ไม่
โอ้ยผิดหมดทุกอย่างเลย
ถ้างั้นไม่ต้องมีใครมาเลย
โหรู้ดีนะเนี่ยผิดหมดทุกอย่างเลย
เออ
ไม่แต่จริงๆทั้งคู่มี
<laughs>
เก่งทำเหลือเกินนะอะไรนะ ไม่ใช่เลยสักคน
ไม่ใช่เลยอะไรครับ
เขาเป็นอยู่แล้วเออ
อ๋อ อ๋อเป็น
ก็เจมีไนน์โฟร์แขกรับเชิญเป็นเจมีไนน์โฟร์เหรอ
ไม่เล่นอยู่แล้ว เล่นอยู่แล้ว
เล่นอยู่เล่นอยู่
เล่นอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว
ใช่ก็แขกรับเชิญก็ต้องเป็นเพื่อนเพื่อนนั่นแหละไม่งั้นจะชวนใครมาล่ะ
เอ อ อ้าว
แต่ว่าไม่ใช่ก็หมายถึงแบบเราต้องเป็นเป็นเพื่อนเราไง
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อน
ของเราทั้งนั้นแหละแต่จะเป็นใคร
ใช่แต่จะเป็นใครเพื่อนเราก็เยอะแยะโถ
เออไม่จริงๆทั้งคู่มีการแบบเลือกแขกรับเชิญยังไงบ้างอะ
มั้งนะเพื่อนเรา
อะไรครับ
มีการแบบคุยกันว่าเลือกแขกรับเชิญอะไรยังไงบ้าง
ก็ก็ความชอบไปแหละครับ แล้วก็รู้สึกว่าก็อยากให้แฟนๆ
อ่า
เห็นอะไรใหม่ ๆ ด้วย
อ่
อ่า
ก็เลย
า
อย่างช่วงนี้พี่โฟร์ทอินกับอะไรนะ
ปี
อะไรครับ
ช่วงนี้พี่โฟร์ทอินกับอะไร
ผม
อินกับโปรตีน
อินกับอินกับอินกับกล้วยครับอินกับกล้วย
กล้วยมาโชว์เนาะ
ชอบกินกล้วยอะไรเงี้ยเออใช่ก็จะ
<laughs> กล้วยอะไรวะ
ลูกลูกเราขึ้นเวทีด้วยป่ะคะ
อะไรนะครับ
ลูก
อ๋อลูกคุณหนูครับ
ลูกหุยวันนี้มีเซอร์ไพรส์เรื่องลูกคุณหนูด้วย
อ่า
อยากให้ลองติดตามกันโอ้อันนี้อันนี้ไวไวรัลแน่นอนไวรัล
เขาเรียกว่าลอยมา ลอยมาเลยครับลอยมาเลย
ใช่
ลอยมาเลย
ลูก ใช่ใช่ลูกคุณหนูลดน้ำหนัก
หน้าฮอแล้วนะเขาปวด
ใช่ เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นไปปลดแฟน
วันนี้ลูกคุณหนูเปลี่ยนลุคด้วยนะ
ใช่ใช่
มีเข้ามาลุคอวกาศ space space หน่อย
นี่มีอันนี้เพิ่ม
แว่นตา
แว่นมีแว่น
ไม่ตายแล้วก็ชุดเพิ่มมา
อ่าค่ะอยากอยากให้ say hi เป็นภาษาอังกฤษหน่อยไหมคะ
ฝากขอบคุณ ใช่ก็ทั้งแฟนแฟนไทยแล้วก็แฟนแฟนอินเตอร์
ถึง inter fan
อ่ะเจมีไนน์จัดไปเลย
ขอบคุณขอบคุณที่ support
<laughs> Okay, hello international fans. Thank you for uh, supporting our concert. And this is our third time in Impact Arena, and uh, I really appreciate your love and support. And hopefully, we'll see each other uh, today and tomorrow.
บ๊ายบาย See you.
นี
พี่โฟร์ทพี่โฟร์ทขอบคุณของแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
่ ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยแล้วกัน ก็อีกครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจากนี้นะครับผมก็มามามาดูดีกว่าคำขอบคุณของพวกเราสองคนที่เออเตรียมมาอ่าสักพักหนึ่งแล้ว ก็วันนี้ตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับผมก็ไปสนุกในคอนเสิร์ตกันดีกว่าครับ เตรียมตัวโยกได้เลยครับ
โอเค